มีสองตัว สีเขียวกับสีส้ม
บังคับให้กูใส่จังเลย ไอ้เจ้าของเสื้อก็ไม่ได้อยู่เมืองไทย
เออ
แต่ก็ดีนะแต่ว่าไปแล้วใส่แล้วมันก็พอได้งาน
แล้วก็ สนามส สนามนี้แจกกันเต็มสนามเลย
แต่พวกเราไม่ได้
สีขาวสีเขียว
เออ
โคศกใส่เสื้อเหมือนเดิม
อืม
แล้วก็อ้างบอกว่าคุณมีมาแล้วคุณจะมาเอาอะไรอีก
เออ เดี๋ยวปีหน้าผมทำแจกรวยซะแล้วปีหน้าจะรวยซะแล้ว
มาฮะมา
ฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน
มา
โอ้ผู้กองอย่าพูดอย่างนี้
ใจ
คนคนอื่นพูดผมก็ไม่เป็นไรแต่
พี่
ออก
ผู้กองพูดนี่แหละ
มาแล้ว
เอารวยฝุ่นตลบกับลำน้ำกระจุยกระจายต่างคนต่างผายกันมาลุยแหลกแลกกันมาคนละใบสองใบต่างคนต่างพี่ต่างคนต่างขยี้ร่องน้ำแดงเหลือดีไม่ธรรมดาพญาชาละวันสิงห์โอหนึ่งร่องน้ำแดงผายกับร่องน้ำเงินเจ้าแม่ประดูทองกองทัพเรือทัพเรือไรบี้ขึ้นมาทัพเรือไรบี้ขึ้นมาทัพเรือจะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่ในเมื่อตัวเล็กตัวใหญ่นายกบุญมีพญาใหญ่เอารวยฟาดหัวฟาดหางบี้ลุยแหลกแลกกันมา
เอาแล้วครับคู่นี้ดูกันซะว่าจะมีสบายผายแถบหรือไม่ในเมื่อพญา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 ชาละวันมาในร่องน้ำแดงดูสิว่าเที่ยวนี้ดูตามสายตาเจ้าแม่ประดูทองกองทัพเรือจากชลบุรีเริ่มจะเกาะกลุ่มคุมเกมเกาะกลุ่มคุมเกมเกาะกลุ่มคุมสถานการณ์ได้ในระยะนี้พญาชาละวันเริ่มจะตกกระจายผายตามทันหรือไม่ทัน
จะน็อกได้หรือไม่ได้จะน็อกได้หรือไม่ได้เอาด้วยพญาชาละวันไล่เคาะบี้ขึ้นมาไล่เคาะบี้ขึ้นมาจะตามทันหรือไม่มาดูนี้จะแม่มาดูท้องนี้จะแม่มาดูท้องนี้ชาละวันไล่เปลี่ยนไล่เปลี่ยนไล่บี้ไล่ขยะไล่ขยี้ไล่ทักเข้าไปเข้าเส้นชัย
ครับ ก็สรุปว่า
ว่า
ไอ้นี่จาวไม่ทันไอ้ควา
น้ำเงินครับ
ครับทำเงินครับเจ้าแม่ประดู
ทองแดง
ทองชนะครับในเที่ยวนี้ครับ
ทีหลังทีหลังนะสารเล่นมุกอย่าเล่นผมตอนจาม
จามบุรี
กำลังกำลังจะจามคว้าไม้ไม่ทัน
ครับก็คู่ต่อไป